เทคนิคขจัดคราบไม่พึงประสงค์ที่ติดบนรถ สำหรับการใช้รถบนท้องถนนทุกวันนี้เราอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเจอกับคราบเลอะสกปรกที่ไม่พึงประสงค์วันนี้ผมขอมาแชร์เทคนิคการกำจัดคราบต่างๆอย่างง่ายๆอยากรู้ตามไปดูกันเลยคราบขี้นก ใช้น้ำสะอาดล้างออกหรือใช้น้ำยาล้างรถทั่วไป ไม่ควรขูดหรือขัดคราบออกแรงๆเพราะอาจทำให้เกิดรอยขีดข่วนได้ ถ้าเป็นคราบฝังแน่น ให้ใช้ผ้าชุบน้ำวางไว้บนคราบสักครู่เพื่อให้คราบอ่อนตัวลงแล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด คราบแมลง ทางที่ดีให้รีบล้างออกหากปล่อยไว้นานจะทำความสะอาดยากให้ใช้ครีมขจัดคราบอเนกประสงค์คู่กับผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดออกคราบยางไม้ เบื้องต้นให้ใช้น้ำสะอาดหรือน้ำยากำจัดคราบแมลงและยางมะตอยล้างออก ถ้าคราบติดฝังแน่นให้ลองใช้ครีมขจัดคราบอเนกประสงค์ขจัดคราบเช็ดออก คราบน้ำมัน ล้างด้วยน้ำสะอาดผสมกับน้ำยาล้างรถโดยใช้น้ำเยอะๆอาจล้างสัก สองถึงสาม ครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีคราบหลงเหลือ คราบยางมะตอย ใช้น้ำยาขจัดคราบยางมะตอยล้างออกแล้วค่อยล้างรถด้วยน้ำสะอาดอีกครั้ง ที่สำคัญคือเมื่อเกิดคราบสกปรกไม่ควรจะปล่อยไว้นานควรจะรีบทำความสะอาดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะสิ่งสกปรกบางอย่างจะทำปฏิกิริยากับสีรถจนกลายเป็นคราบฝังลึกที่แก้ไขได้ยากในอนาคต ดังนั้นอย่าลืมนำเทคนิคเหล่านี้ไปลองใช้กันนะครับเพื่อที่จะสามารถจัดการคราบต่างๆได้อย่างถูกวิธีเพื่อรถของเราจะได้กลับมาสวยเหมือนใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Isuzu Thailand สวัสดีครับ